โปร Back to School สองพันยี่สิบสาม กลับมาแล้วนะคะทุกคน ใครที่เล็งโปรนี้ไว้นะคะ รีบไปใช้สิทธิ์กันด่วนๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ต้องก็จะขอมาเล่าแชร์ประสบการณ์ในการตัดสินใจเลือกซื้อ iPad จากโปร Back to School ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะ เขาก็จะมี iPad สอง รุ่นนะคะ ที่เข้าร่วมโปร Back to School นั่นก็คือ iPad Air รุ่นที่ ห้า ชิป เอ็ม วัน ค่ะ แล้วก็ตัว iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็ สิบสองจุดเก้า นิ้วนะคะ ซึ่งเป็นชิป เอ็ม ทู นั่นเองค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะ เขาจัดโปรซื้อ iPad แถม Apple Pencil กันไปเลยค่ะ คุ้มอยู่นะทุกคน ประหยัดค่าปากกาไปตั้ง สี่พัน กว่าบาทเกือบ ห้าพัน เลิศอยู่นะ เพราะเอาจริงแล้วนะคะ เราจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ไอ้เจ้าปากกาเนี่ยมันจะช่วยให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็มันจะช่วยในการที่ให้เราสามารถใช้ศักยภาพของตัว iPad ที่เรามีเนี่ยได้อย่างคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ก่อนอื่นต้องก็อยากจะขอออกตัวก่อนค่ะว่าความรู้ในเรื่องเทคโนโลยีของต้องนะคะ คือมันน้อยนิดมากๆค่ะทุกคน คงไม่ถึงขั้นที่จะสามารถมารีวิวให้ความรู้ได้นะคะ แต่จะขอเรียกว่าเป็นการมาแชร์ความคิดเห็นในมุมมองของผู้บริโภคแล้วกันเนาะ ถือว่าเป็นการมาคุยกันนะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ของต้องที่ดูไว้นะคะเป็น iPad Air ห้า ค่ะ ด้วยการที่เราประเมินการใช้งานของตัวเองนะคะ ก็ถือว่า iPad Air ห้า นี่ตอบโจทย์มากๆแล้วนะ เพราะคิดว่าตัวเองคงไม่ได้ใช้งานหนักหน่วงมากเท่าไหร่ค่ะ อาจจะมีใช้ในการแก้ไขงานออฟฟิศเล็กน้อย มีจด Take Note เวลาประชุม แล้วก็พวก Creativity นิดหน่อย และที่สำคัญราคาไม่สูงมากด้วยค่ะ เพราะว่าราคาเริ่มต้นในตัว Wi-Fi หกสิบสี่ กิกนี่ก็ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งตัวที่ต้องเล็งไว้ในใจเป็นตัว Air ห้า Wi-Fi บวก Cellular นะ ที่คิดว่าน่าจะเหมาะกับต้องที่สุด เพราะว่าต้องเนี่ยค่อนข้างจะเดินทางบ่อยค่ะ เลยอยากใส่ซิมสำรองไว้หน่อยเวลาไปใช้งานนอกสถานที่ ซึ่งราคาเริ่มต้นของตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ เป็นราคาที่น่าคบหาอยู่นะ แต่ว่าความจุมันแค่ หกสิบสี่ จิกเองอะ ซึ่งพื้นที่ไม่พอกับการใช้งานของต้องแน่นอนค่ะ แต่ถ้าจะให้อัปเกรดความจุขึ้น ตัว Air ห้า มันก็จะขยับความจุไปที่ สองร้อยห้าสิบหก จิกเลยนะ ซึ่งก็เกินความจำเป็นของต้องไปอีกค่ะ แถมราคาก็ยังขยับขึ้นไปที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเลยอะ มันเลยทำให้แบบ ต้องเริ่มเอ๊ะในใจอะ แบบ เพราะในราคาเท่านี้ต่างกัน สามพัน บาท คือเราก็จะได้เป็นตัวโปร สิบเอ็ด นิ้วความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกแล้วอะทุกคน มันมีฟังก์ชันที่ล้ำกว่าด้วย แถมเป็นชิป เอ็ม ทู ในเรื่องของชิปอะก็คือต้องไม่ได้มีความรู้เรื่องชิป เอ็ม วัน เอ็ม ทู อะไรมากนักหรอกค่ะ แต่ว่ามันเป็นชิปตัวล่าสุดอะที่เขาออกมา คือถ้ามันไม่มีข้อแตกต่างเขาก็คงไม่ทำมาหรอกเนาะ คือมันต้องดีแหละทุกคน เลยตัดสินใจซื้อเป็นตัว Pro สิบเอ็ด นิ้ว เอ็ม ทู มาค่ะ ค่ะ ที่ต้องได้ตัวนี้มานะคะ ก็คือต้องได้มาจาก Apple Online Store ค่ะ ซึ่งก็คือซื้อ iPad Pro เขาก็จะแถมปากกาค่ะ ก็คือ Apple Pencil นะคะ ก็คือจะได้มาคู่กันแบบนี้ ใช่ แล้วทีนี้จุดมุ่งหมายของต้องคือต้องจะอยากจะซื้อมาเพื่อที่จะใช้ทดแทนการใช้โน้ตบุ๊กค่ะ หมายถึงว่าอาจจะใช้ไปในการพกไปยังการประชุมซึ่งสามารถ take note ได้สะดวกแล้วก็ไม่ต้องแบกให้หนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องก็เลยซื้อในส่วนของ Smart Keyboard มาด้วย Smart Keyboard นี่ก็ราคาอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทค่ะ ก็คือตอนแรกเล็ง Magic Keyboard ไว้เหมือนกัน แต่ว่าดูจากการใช้งานของตัวเองแล้วก็คือไม่น่าจะได้ใช้งานหนักหน่วงอะทุกคน ต้องก็เลยซื้อเป็นแค่ตัว Smart Keyboard มาค่ะ แล้วก็อาจจะมีการใช้เมาส์เสริมเข้าไปด้วยก็ได้ แต่ว่ามันคงนานๆใช้ทีอะ มันคงไม่ได้ใช้ประจำอะนะทุกคน เพราะว่าเวลาอยู่ที่ออฟฟิศก็จะมีคอมตั้งโต๊ะให้อยู่แล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้ต้องก็ใช้แค่นี้ ก็คือเป็น iPad แล้วก็มีปากกาแค่นั้นค่ะ ก็คือจบเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องมีแก้งานออฟฟิศก็อาจจะใช้คู่กับตัว Smart Keyboard ได้ ก็จะทดแทนการใช้โน้ตบุ๊กของต้องไปค่ะทุกคน แต่จริงๆแล้วถ้าใครสะดวกสามารถเข้าไปซื้อได้ที่ Apple Store ที่มีที่ไอคอนสยาม แล้วก็ตัว Central World ค่ะ หรือว่าจะตาม U-Store ก็ได้นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีตามมหาลัยใหญ่ๆค่ะ ในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยนะคะ ซึ่งคุณสมบัติของผู้ที่สามารถใช้สิทธิ์ Pro Back to School ได้นะคะ ซึ่งเขาก็กำหนดไว้ว่าจะต้องเป็นบุคลากรทางการศึกษาหรือว่านักเรียนนักศึกษาในระดับมหาลัยค่ะ ถ้าใครเข้าไปซื้อที่ Apple Store นะคะ ก็อย่าลืมนำบัตรประจำตัวที่แสดงถึงการยืนยันว่าเรายังเป็นบุคลากรทางการศึกษาหรือว่าเป็นนักเรียนนักศึกษาไปยืนยันให้เขาดูด้วยนะคะ ส่วนใครที่ไม่สะดวกไปซื้อที่สาขาหรือว่าไม่สะดวกไป ในช็อปนะคะ ก็อยากจะซื้อผ่าน Apple Online Store แบบต้อง ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่เข้าไปลงทะเบียนเพื่อยืนยันการเป็นนิสิตแล้วก็นักศึกษาหรือว่าเป็นบุคลากรทางการศึกษาผ่านทาง UniDay นะคะ เพื่อรับสิทธิ์การซื้อสินค้าในโปรนี้ค่ะ จากนั้นเราก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อสินค้าผ่านทาง Apple Online Store ได้เลย ง่ายมากๆค่ะ ซึ่งการซื้อผ่าน Apple Online Store นะคะ ก็เขาจะมีบริการผ่อนผ่านบัตรเครดิตด้วยนะทุกคน รายละเอียดบัตรที่สามารถใช้ได้ก็ที่ขึ้นอยู่ตามนี้เลยนะคะ ลองเช็คกันดูนะคะว่ามีบัตรของอะไรบ้างที่เข้าร่วมที่สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้บ้าง แต่การซื้อผ่าน store นะคะ คือต้องไม่แน่ใจว่าจะมีโปรผ่อนผ่านบัตรเหมือนกันหรือเปล่า หรือเพื่อนๆท่านไหนทราบนะคะ สามารถเม้นแชร์ใต้คลิปเป็นข้อมูลให้กับท่านอื่นๆได้นะคะ ใครที่เล็งไว้นะคะ รีบตัดสินใจนะคะ เพราะว่าโปรนี้เขามีกำหนดระยะเวลานะ เพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มไปแล้วค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนาแล้วก็จะไปจนถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะทุกคน ซึ่งระยะเวลาสั้นลงกว่าทุกปีค่ะ ซึ่งตอนแรกอ่ะเขาบอกว่ามันจะสิ้นสุดโปรนี้ตอนวันที่ ยี่สิบหก ตุลา แต่ว่าเขาปรับลงมา ก็คือถ้าใครกำลังลังเลหรือว่ากำลังเล็งไว้อยู่ รีบตัดสินใจค่ะ แล้วก็ไปใช้สิทธิ์กันด่วนๆเลยค่ะ